การขึ้นแม่แรงนะครับ ขึ้นแม่แรงคู่สมมุติเราไม่มีลิฟต์นะครับ ขึ้นแม่แรงคู่กับขึ้นแม่แรงข้างอันไหนดีกว่ากัน ก็ ขึ้นแม่แรงคู่มันก็จะสะดวกนะครับเป็นคู่นะ แต่ขึ้นแม่แรงข้างเนี่ยมันจะดีตรงที่เวลาเราถ่วงล้อนะครับ ถ่วงล้อเราสามารถเลือกล้อไหนที่ตะกั่ว ตะกั่วน้อยเราสามารถไว้หน้าได้รถลูกค้าก็อาการสั่นก็จะน้อยลงมากครับแต่ถ้าเราขึ้นคู่โอกาสที่เราจะ สลับไว้หลังก็มันก็จะขี้เกียจสลับนะบางคนขี้เกียจขึ้นแม่แรงหลายตัวนะครับ อันนี้ก็คือรถเก๋งนี่ก็ รถเก๋งไม่เหมือนรถกระบะนะครับถ้ารถกระบะเราสามารถขึ้นตรงกลางได้รถเก๋งขึ้นตรงกลางไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมปั๊มคอก คอกพิทสี่ที่นั่งชิ้นเดียวนะครับอลูมิเนียมชิ้นเดียวปั๊ม แต่ถ้ารถกระบะมันมีชัสซีเราขึ้นกลางได้นะ ก็ขึ้นก็จะมีตัวขึ้น ก็ ขึ้นก็ควรจะค้ำนะครับ เพราะว่าโช้คเดี๋ยวนี้บางทีวาล์วมันค้างนะครับ ขึ้นเสร็จเราก็ต้องค้ำนะครับ เอาแม่แรงค้ำปีกนกไว้ด้วยนะ ค้ำปีกนกขึ้นไปสักหาห้าเซนนะสี่เซนห้าเซนไม่ให้โช้คมันห้อยครับ ตรงนี้เปลี่ยนยาง ถ่วงล้ออะไรนานเป็นชั่วโมงลงมาบางรุ่นนะครับค้างครับค้างหลายคัน ทีก็ โอ้เพื่อนโดนลูกค้าด่านะขึ้นลิฟต์แล้วค้างโช้คลงมาโช้คค้างหลายคันนะ เพราะว่าบางทีพวก กันโคลงบางทีบางรุ่นให้ตัวเยอะนะครับ มันห้อยลงมาเลยนะห้อยบางทีเป็นห้อยมาครึ่งศอก ขึ้นแม่แรงอย่างนี้เราก็สามารถจะเลือก ง่ายนะครับล้อล้อในกรณีที่เราไม่มีลิฟต์นะครับมีแม่แรงถ้าเราขึ้นอย่างเงี้ยจะดีกว่าเพราะว่า เราสามารถเลือกล้อที่ตะกั่วน้อยไว้หน้าได้ แต่ถ้าเราขึ้นคู่ก็ไม่มีโอกาสนะครับเราก็ต้องเอาแม่แรงไปขึ้นสลับอีก ก็อย่างนี้ก็ ถ่วงล้อมันจะนิ่งกว่านะครับ ง่ายกว่า สลับสลับถ่วงได้ค่านิ่งได้ค่าตะกั่วน้อยกว่านะครับเราสามารถเลือก ย้ายล้อเราถ่วงสองล้อเสร็จเราสามารถเลือกล้อใดล้อหนึ่งที่มันตะกั่วน้อยไว้หน้าได้นะครับ